แอมสวัสดีทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับสู่ Pixel Gamer กับ Minecraft Pokewars นะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับเหล่าบรรดาโปเกมอนมากมายนะฮะหลายตานะฮะ ซึ่งกำลังจ้องมองมาที่ผมก็แย่แล้วนะฮะ มองอะไรกันอยู่ในพวก ดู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 แหม่ ขนาดความน่ารักยังเป็นเหลี่ยมเลยนะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราเลือกตัวกันก่อนดีกว่าครับ คือ โปเก ไฟเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ เกี่ยวกับโปเกมอนนะ เป็นมีทั้งโปเกมอน Survival นะครับ แล้วก็เป็นโปเกมอน Skywars นะ รู้สึกอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่มั้งครับ ไม่รู้เข้ามานานหรือยังนะครับ Pokewars นะครับ มีรูปแบบคล้ายๆการเล่น Bed War Egg War อะไรเงี้ยนะ โอเค มาเราเลือกตัวก่อนเลย โอ้มิวทูนะฮะ อืม แหม สุดยอดสุดยอดเหมือนตุนปากเป็นเลย <laughs> เออเราเอาพิกาจูแล้วกันนะไฟฟ้าสองโวลต์นะฮะ กดเลยอะจะ อืม แหมคนลากยากก็ไม่มีสิทธิ์กดนั่นแหละครับ <laughs> นี่ผมกดเลยบ้างเนี่ย เรากดไล่ก่อน <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิพวก อย่าบอกนะว่า อ่า โอเคครับ เราเลือกได้แค่บรรดาสามตัวนี้ใช่หรือไม่ อ่า โอเค โอเค มา เอาตัวไหนดีอ่ะ <laughs> อ่า นี่แล้วกันนะฮะ อ่า เอาเป็นตัวเต่าแล้วกัน ตัวเต่า โอ้ มีโซโล่กับอันนี้อะไร โฟลสี่คนใช่ไหม โอเค งั้นเราเล่นแบบทีมก่อนแล้วกันนะ พี่ทีมพาเราเล่นหน่อยนะ ยังไม่เคยเล่นเลย จัดไปไฟกระพริบ ตึงตึงดึง อันนี้เราต้องเลือกทีมใช่ไหม ทีมไหนดีอะ เพื่อนอยู่ทีมไหนกัน โอ้โห ทีมแดงเต็มแล้ว <laughs> น้ำเงินก็แล้วกัน โอ้โห นี่จะเริ่มเมื่อไหร่ครับนี่ โอเคมา เราไว้เล่นกันก่อน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โดดได้ โดดได้ คิดว่าโดดไม่ได้แล้วเนี่ย เมื่อกี้ โดดไม่เข้า นี่อะไรเนี่ยครับ สายอะไรระยงระยางไปหมดเลย <laughs> อึ๊บจุ๊บ อ่า เนี่ยแหละครับ คำถามครับ จะออกไปยังไง <laughs> ไอ้ตรายสิ ฮึบ อือ ได้อยู่เด้อ <laughs> ระหว่างรอนะ เราหาวิธีออกกันก่อนแล้วกันเนาะ อืม ฮึบเจ้า อะไรครับ ตรงนี้ ตรงนี้ โดดไปอย่างงี้ อ่า โห พาโกมาสเตอร์อยู่แล้วครับ <laughs> มาเดี๋ยวลองโดดตรงนี้ดูสิ ว่าจะได้หรือไม่ เมื่อกี้เห็นเหมือนแท่นโดดแถวบริเวณนี้ บริเวณนี้แน่ๆนะครับ ตรงนี้ป่ะ ฉันน่าจะใช่ตรงนี้นะครับ ฮึบเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ อ่า รู้สึกเริ่มจะไม่ได้แล้วนะ เขาโดดกันตรงนั้นไปได้ยังไง อ๋อ ฮึบเจ้า อ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ เหมือนไม่มีอะไรให้โดดเลย อุ๊ย โดด เดินแท็กคนอื่นเขาไม่ได้ล่ะ อ๋อ นี่ไงครับ นี่ไง ตรงนี้ จุดโดด ฮึบ อ๋อ โซลื่น อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเค เริ่มต้นทุกอย่างอยู่ในจุดๆนี้นะฮะ พากัว โอเค อ๋อ เราโดดตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องอินดี้แบบเมื่อกี้ อย่างนี้นี่เองนะฮะ ไปต่อนะครับ โอ้ ฮึบ โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ ยังพอไปได้ ยังพอ อ๊ะ อะไรครับเนี่ย โอ้ บล็อกใส่มาแต่ไกลเชียว ลงไปนะครับ โอ้ ขอจำปะนี่ โอ้ ล่วงอีกแล้วนะฮะ อ้าว เหล่าชนชั้น ติดอยู่ในที่ที่หนึ่งนะฮะ เราต้องหาวิธีออกกันไปให้ได้ใช่ไหม อ่า ฮึบ โอเคนะครับ เรากลับไปเริ่มต้นใหม่นะ มีอะไรให้เริ่มต้นใหม่โอ้คนเยอะขึ้นแล้วเนี่ย แม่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 เริ่มยังเริ่มยัง นี่ต้องรอสักกี่คนครับเนี่ย นี่คือโปเกมอน Select ใช่ไหม อืม โอเค มาเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ เข้าใจแล้ว เพราะว่ามีตัวของบล็อกล่องหนอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้กันก็ได้นะครับ ฮึบจ้ะ ฮึบ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะ ยัง โอ้ ไม่ได้แล้วนะฮะ ไม่เป็นไร เราอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะครับ เราสามารถขึ้นใหม่ได้ทุกเมื่อ โอเค ไปแบบม้วนเดียวเลยนะ ฮึบ โอเคครับ ตอนนี้ เอ้า ห้าสี่ อู้ เดี๋ยว เริ่มเร็ว แม่สะดุดเลย โอเค มาครับ เริ่มกันแล้ว นี่ผมสภาพยังไงวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยว ผมเลือกเต่าใช่ไหม รู้สึกทุกคนแทบจะหน้าตาเหมือนกันหมด อย่าบอก อ๋อ นี่ชาเมนเดอร์ อ๋อ โอ้ ตัวน้ำเงินมาเชียว ทำไมเขานิยมเล่นชาเมนเดอร์กันล่ะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ย เพิ่งมาเล่นครับ นี่ first time เลยนะ โอเค อย่างแรกนี่อะไร อัปเกรด โอ้ เหมือนเบสวอลเดย์เลยนี่นา โอ้ ถ้าจะบอกว่าเหมือนอะไรก็ต้องจะเป็นเบสวอลนะครับ อืม <laughs> เขาจะคิดนั่นนี่คนสร้าง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ Great Ball มา โอ้ย เดี๋ยว เออ เล่นเวอร์ชันนี้ดันไปดันมาด้วยแฮะ แต่ฉันไม่ให้หรอกนะพวก อืม มายืนเฉยๆก็โดนดันไปมาได้นะครับ โอ้ ไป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 ให้ตายสิดันกันไปดันกันมา เฮ้ยแต่แบบมันดูเพลิดเพลินดีนะ มองไอ้พวกนี้ดันกัน <laughs> ดูมองหน้ามองลง โอเค มา น่าได้ระดับหนึ่งแล้วครับ เอาแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะฮะ มาดูซิว่าเราแลกอะไรกันบ้าง อ่ะ เริ่มที่บล็อกก่อนเลยครับ อุปกรณ์พื้นฐาน สี่โปเกบอลใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วดาบล่ะ สิบห้าโปเกบอล อ่ะ เอามาหนึ่งก่อนนะครับ ต่อไปก็อันนี้ปุ๊บ อ่า แล้วอะไรต่อดี ชุด ชุดเท่าไหร่ครับ สี่ สิบ สิบสอง Great Ball โอ้ แล้วก็หก Master Ball นะครับ แล้วธนูใช้ได้อะไร Great Ball นะครับ Great Ball น่าจะเป็นหน่วยทองนะครับ โอเค แล้ว Great Ball ในตัวนี้ผมเก็บไปได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมเอาโปเกบอลไปแลกเป็นบล็อกก่อนแล้วกันนะครับ บล็อกชอบไม่พอบ่อยๆ อ่า โอเค ไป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  ไม่ไปตรงกลางกันเหรอครับ นี่จะไปไหนกันเนี่ย map มันเป็นยังไงกันเนี่ย อ๋อ นี่คือไข่ที่เราต้องป้องกันใช่ไหมอืม โอเค โอ้โห เกาะเกาะก็ใหญ่พอตัวนี่น่ะสี่คนนะฮะ แต่ generator นี่ไม่ค่อยใหญ่เลยนะ ยังแย่งกันไฟอยู่เนี่ย อ่า มามามาดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปครับ เห็นเขายืนนิ่งๆต้องดันเข้าไปนะ เราจะได้เอาโปเกบอลมานะ เออ แต่รู้สึกระบบเขาทำให้โปเกบอลมันกระเด้งไปไกลด้วยนะ ก็คือมีโอกาสที่คนแช่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็จะได้โปเกบอลไปเช่นกันนะฮะแน่ๆเห็นไหมแม่อ่า เห็นไหมเดินรอบๆนอกก็ได้นะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้าไปด้านในนะฮะ นี่เห็นไหมเด้งออกมาใหญ่เลย ปึ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราอยู่ด้านในแล้วเดินตัดซ้ายตัดขวาดีกว่านะครับ อย่างนี้น่าจะมีโอกาสได้มากกว่า โอ้ นี่เขาไปถึงไหนกัน <laughs> โอ้นี่ไงเขาจะต่อไปถึงกันแล้วนะ เออ เดี๋ยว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 รออีกแป๊บหนึ่งนะ เออ เรามีสี่เองไง ไม่พอใช่ไหมเนี่ย ไม่พอครับ ที่ขุดล่ะ อ่า ที่ขุดมาก็ได้นะ ปึ๊บ อ่า โอเค อุ้ยดูดูดูกริบบอล อ่า นี่ไง เชสทีมหรือเชสส่วนตัว อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเช่นกันนะฮะ เฮ้ย เอาเอาลองลองวางนี้ไปดูนะฮะ ดูซิว่าหายเปล่า <laughs> เฮ้ย โอ้ปึกฮะเกรดบอลเจ็ดลูกแล้วเจ็ดลูกแล้ว <laughs> เพื่อนที่ไปนำหน้าก็ โอ้ ไม่มีใครมากับฉันเลย my gosh นะ โอเค เราเอานี้ไว้แล้วกันนะฮะ ไปบุกกันเลยดีกว่า เดี๋ยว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 นะฮะ ถ้าสมมติเป็นเชสทีมเนี่ย เราก็ถือแบ่งแบ่งปันปันกันไปแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นเชสของผมคนเดียวเนี่ย ก็ถือว่าเยี่ยมไปนะ ต่อถึงกันยังครับ เนี่ย เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย รอแป๊บ รอแป๊บ อีกลูกเดียว อีกวัน วันมอ วันมอ อีกหนึ่งเท่านั้นครับท่านผู้ชม เร็ว อื้อฮือได้แล้วนะ อัปเกรดชุดก่อนเลย ให้มันได้อย่างนี้ ฮะ เดี๋ยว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 โอเค เราซื้อเรียบร้อยแล้วครับ อูเหลือตั้งสามสิบเอ็ดลูก โอ้โห อันนี้เก็บเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไป บุกกันเลยดีกว่า เพื่อเราต่อยังไม่ไปกันสักทีนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อให้สุดเลยแล้วกันเนาะ อ่า เพื่อนถึงแล้วครับ เพื่อนถึงแล้ว ถึงตรงไหนเนี่ย นี่คืออะไร เฮ้ยเจ้า โอ้โห เพื่อน นี่แกเล่นอะไรเนี่ย เขาทุบบล็อกครับ เมื่อกี้ โอ้โห magic kill อะไรล่ะ my team kill นะฮะ เพื่อนเราเขาแค้นอะไรกันมาหรือเปล่านะครับ เราอาจจะเป็นผู้รับลูกหลง <laughs> หลงกันใจเลยเนาะ อ่ะ มา เริ่มใหม่นะฮะ แลกวอล์กสองกล่อง แล้วก็ดาบ ดาบ อ่ะ เปลี่ยนดาบ เออ ดาบยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตายซะแล้ว เยี่ยมมากนะฮะ ขอความเห็นใจ ปึ๊บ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  อ่า แล้วก็เก็บเข้าไปครับ อ่ะ อีกรอบ โอ้โห เขาจะฆ่าผมอีกไหมเนี่ย <laughs> เขาไม่ได้มีเจตนาจะคิวผมนะ แต่ผมเนี่ยลูกหลงโดยแท้จริง ไปครับ ตรงกลางน่าจะเป็นตรงนั้นนะ แล้วทีมสีแดงกับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดไปคิดมานี่ เราบรรดาสีน้ำเงินนี่เยอะสุดนะเนี่ย โอ้โห เหมือนทีมหาอำนาจนะฮะ นี่แกทำอะไรเขาเนี่ย ทำอะไร โอ้โห ทีมเขาอุตส่าห์มาเก็บคงเก็บของ Ultra Ball ครับท่านผู้ชม อืม เป็นเวลาโหลดที่โคตรนานนะฮะ รอกี่ปีกี่ชาติกว่าจะได้มา สักลูก วันมอเร็ว <laughs> เอามา เอามาหนึ่งลูกหนึ่งลูก โอ้ เป็นอุปกรณ์ที่แลดูมีค่านะ แต่รู้สึกว่าชุดเกราะที่เราซื้อไม่ใช่ Ultra Ball นะ เป็น Master Ball ถ้าอย่างนั้น Ultra Ball ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์อัปเกรดฐานนะครับ น่าจะเปรียบเสมือนเพชร อ่าเอ้ยเริ่มเริ่มจับทางนะ พอรูปแบบ pattern คล้ายๆเบสบอลนะ โอเค เฮ้ย นี่ไปบุกฐานแดงเขาเลยเหรอโหไม่ปรึกษาปรึกษาทีมเลยไม่กล้า เออซื้ออะไรได้บ้างครับ ซื้อโอ้นี่อะไรเนี่ย ไอเอสแลนแท็บโอเค ไม่ พวกเราโดนคิวแล้วครับ แย่แล้วแย่แล้ว จะมีอะไรตามหลังมาไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับพวก อือหือ ใจร่มๆนะฮะ ใจร่มๆ เฮ้ย เดี๋ยว นี่เวอร์ชันอะไรกันเนี่ย เล่นเวอร์ชันไหนกันวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเขาด้วยครับ โอเค เข้าใจแล้วครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง ครับท่านผู้ชม เฮ้ยเจ้าโอ้โห กดไม่ติด แถมไม่มีที่ให้กดด้วยนะ ผมกะว่าจะกดโดดแบบเท่ไหมโดดผาแล้วกดวางบล็อก จบเลยอ่ะ โอเค เล่นแบบ หนึ่งจุดสิบสอง ใช่ไหมครับ หวังว่าจะเป็นอย่าง โอ้ Ultra Ball เยอะมาก มีเวลาอัปเกรดแล้วล่ะ อ๋อ แต่นี้มัน Master Ball นี่นะ เฮ้ย แต่เปลี่ยนดาบได้ครับ Great Ball ไม่ใช่ Ultra Ball ขออภัยครับ Great Ball ครับ แล้วก็เอาที่ขุดมาหน่อยนะฮะ อ่า โอ้โห แม่ กลับมาอย่างราชัน <laughs> โอ้ยเทมในตัวเริ่มคังเยอะมาก <coughs> ไปได้แล้วครับ <laughs> เราต้องไปบุกเขาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เฮ้ย แต่ดูจากที่ผมถือนี่มัน หนึ่งจุดแปด นี่นะครับ ดูจากสภาพแล้ว หนึ่งจุดแปด จะชัดเลย เอ้ย เดี๋ยวผมลองสู้ด้วย หนึ่งจุดแปด ก่อนแล้วกันนะฮะ หนึ่งจุดแปด นะเนี่ย <laughs> เพราะฟันอัตราการฟันเร็วมากครับผู้ชม เอาละครับ มาได้เวลาขึ้นแล้วนะพวก <laughs> จุ๊บ <laughs> เฮ้ย ใจร่มๆ ใจร่มๆ อืม โอเคครับ น่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด แล้วล่ะครับท่านผู้ชม ไปไหน <laughs> อ่า โอเค หนึ่งจุดแปด จริงด้วยครับ เดี๋ยวผมเอาโปเกบอลไปเก็บก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าได้เยอะมากเลย เดี๋ยวต้องไปซื้อบล็อกเพิ่มด้วยนะครับ อ่า โอเค อุ้ย เริ่มชินแล้ว เริ่มชินแล้วนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้มันได้อย่างนี้นะครับ <laughs> โอเค ซื้อบล็อกเพิ่มก่อนนะครับ จำเป็นมาก เออแล้วพวกเราซื้อพวกอุปกรณ์ขวานอะไรนี่ต้องใช้อะไรไหมโอ้ Great Ball นะครับแล้วก็อ่ะอุปกรณ์อื่นๆอือหือเฮ้ยอันนี้ซื้อได้ fireball มาเรามาเล่น fireball หน่อยดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มบุกฐานแดงเป็นอันดับแรกเลยแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าพอจะไหวอยู่นะฮะฮึบไปเร็วไปเร็วไปครับตอนนี้เราขึ้นมาแล้วครับเราขึ้นมาอยู่ในบริเวณหนึ่งของฐานแดงแล้วนะครับเราปา fireball ไปครับบูมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมฮะไม่โดน fall damage ด้วยทำไมมันเป็น game ในอุดมคติขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 นะฮะอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เย้เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน bug เหรอเพื่อนค้างเหรออ้าวเราคิวเขาได้ครับอุ้ยมีลูกธนูด้วยอืมโอ้ยโอ้เมื่อกี้เจ้าไม่ได้ค้างเหรอจ๊ะ โอเคครับไข่เขาแตกเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะดึงดึงดึงโอเคงั้นเราก็ได้เวลาอุ้ยเอาโอเคไม่เอาไม่เอานะฮะมาโอเคดาบธรรมดาก็พอนะครับดูถ้าจะไหวอยู่นะฮะเกือบไหวแล้วกันเมื่อกี้ไม่รอดนะฮะเอาแหลกแหลกนะฮะอยู่แหลกสิพวกโอเคผมไม่เอาที่ขุดไปแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมทุบไข่ไปแล้วนะไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาที่ขุดไปนะไม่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 ได้ไข่นะต้องเรียกใหม่เรียกว่าโปเกบอลนะฮะโอเคเดี๋ยว Ultra Ball นี่นะอู้สี่ลูกเอาไปทำอะไรได้บ้างครับเนี่ยฝั่งนู้นนี่ไม่น่าจะกล้าออกมาปะทะเรานะครับในตอนนี้เพราะว่าเราทุบโปเกบอลเข้าไป <laughs> เนี่ยและดูชั่วลายนะฮะตรงนี้กันเขาขึ้นนะดูสิสี่อันอัพอะไรได้บ้างชุดชุดใช้ห้า <laughs> ขุดเร็วไม่เอานะฮะเราไม่อยากได้ขุดอุ้ย speed เฮ้ย speed speed เป็นของโหดนะฮะในบรรดาการต่อสู้แล้ว speed ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นั้นถือว่าเป็นอะไรที่ best of the best ไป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 เอาตัวของ Ultra Ball อีกสักลูกนะจะได้ speed นะครับหนึ่งเลย speed นะครับไม่เพียงแต่จะใช้ในการต่อสู้ได้ดีนะครับเอาไว้วิ่งหนีก็ดีเช่นกันครับ <laughs> แหมประโยชน์ของ speed นี่มันมากมายเหลือล้ำนะฮะเอ้าเขาตกนะฮะแล้วผมไป kill เขาตอนอ๋อเราไปตีเขาก่อนเนี่ยแล้วเขาตกนะฮะกลายเป็นว่าผมได้ kill นะฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะโอเคเราเอา speed กันก่อนเลยดีกว่าแลดูได้ใช้งานตอนนี้สีแดงเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ <coughs> ไปอุ้ยรู้สึก lag นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะไม่ใช่ lag นะฮะหน่วงภาพหน่วงนิดหน่อยแหม่ speed สุดยอดจริงๆเลยอือนะฮะ โอ้ไม่มี generator นะจ๊ะอือฮืออ่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> อีกหนึ่งคิวนะฮะโอเคแล้วเราก็ได้นี่มาด้วยครับ โอเคสีแดงตอนนี้ หมดฐานแล้วนะครับ โหเดี๋ยว เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อยาวนานเหลือเกินมาต่อไปเราไปบุกฐานไหนดีครับ ฐานเหลืองไหมครับฐานเหลืองมีกันอุ้ยเดี๋ยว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 ทำไมเราอ๋อตกใจคิดว่าคนหายไป จนเหลือแค่สองคนนะฮะบุกฐานเขียวก่อนไหมเพราะว่าฐานเขียวนี่คนเยอะนะฮะตอนนี้ บุกฐานเขียวก่อนดีกว่า โอ้ไหนๆเราก็มีนี่แล้วนะอัปเกรดเป็นดาบเหล็กดีกว่านะครับโอกาสไฟจะได้สูงขึ้นมาหน่อย ส่วนนี้แอปเปิลทองใช่ไหมเพิ่มนิดนึงนะแล้วก็ดาบผมไม่อยากซื้อแอปเปิลทองครับเยอะมากนะเพราะเดี๋ยวไม่ไม่ได้กดใช้นะ <laughs> เดทเอาซะก่อน ส่วนที่ขุดที่ขุดเอานี้เลยดีกว่านะฮะ ขวานก็เอานี้เอ้ยอืมที่ขุดผมน่าจะเอานี่ไปเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็นี่มา โอ้เยี่ยม มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เก็บ Great Ball ก่อนอ่ามีแค่สองลูกนะเนี่ยนี่ใช้ทุนที่เก็บมาสำรองนี่เงินสำรองเราเกลี้ยงแล้วนะฮะ Let's go โอเคอย่างแรกเลยเราไปบุกฐานไหนดีฐานเขียวแล้วกันนะ ฮึบ มาฐานเขียว ฐานเขียวอะไรดูเริ่มแข็งแรงแล้วนะเนี่ยอืม โอ้โห ดูจากการต่อกันน่ากลัวเลยนะครับ สองลูกล่ะ เราไปตรงนี้เลยอุ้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 ยมาแล้วมาแล้วศัตรูบุกศัตรูบุกศัตรูบุกพวกอือโอเคเดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวเขาตกล่ะ คิวโดยใครคิวโดยเมจิกเลยไม่ใช่เมจิกคิวไม่ใช่แหละ ปึ๊บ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 ใส่ตาบอลไปก่อนนะครับมาเขาบุกมาแล้วต้องไฟของเขาแล้วครับ ไฟแล้วไฟแล้ว <laughs> รู้สึกว่าตีง่ายนะครับในโปเกเฟอร์ <laughs> ของเต็มตัวเลยไหมกันใจร่มๆพวก โอ้นี่นี่วางทับกันเลยเหรอวางโถมกันอย่างนี้เลยเหรอ ช่างของแล้วนะครับของจะหายก็หายดีครับ อุ๊ยเดี๋ยว อุ้ยเอาแล้วไง เอาแล้วไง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  เอาล่วงนะฮะโอ้ อ่าเอาแล้ว ปุ๊บโอ้โห เล่นงี้ไม่ดีนะพวก มาครับอย่างนี้นะฮะ เรากินแอปเปิลทองแบบไม่ให้เขารู้ตัวกัน เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามายังไงเนี่ย อุ้ยนี่เล่นทุบบล็อกเลยเหรอ โอเคกินก่อนครับ โอ้ยมาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้ว จะ <laughs> ไม่ไปหรอกนะ <laughs> ไม่ดีไม่ดีนะฮะอย่างนี้ไม่ดีนะฮะโอ้ no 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 ไม่ดีไม่ดีนะฮะพวก น่าจะเอาธนูมาด้วยนะเนี่ยพลาดเลยนะฮะเรียนแรกธนูนะฮะ สอยหลังไปนิดหน่อย <laughs> เออจริงด้วยนะผมคิดไอเดีย work แล้ว ลาก่อนนะพวก โอ้โหใครวะเนี่ยโคตรโถม อ่าไปกันดีกว่าครับ ไม่ต้องสนใจเขาแล้วนะ ต่อไปเลยปะ บล็อกเตรียมมาเยอะนะฮะรอบนี้ ไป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 บุกไปเลย let's go อึบอึบ อ้าวสูงอีกหน่อยนะครับเขาอาจจะแลกธนูอันนี้ผมต้องระวังนิดนึงนะฮะไม่นี้ละต้องเยอะๆเลยนะฮะเพราะของในตัวนี้ผมพร้อมที่จะขุดเตียงเขาทุกเมื่อเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะที่เขายังไม่เป็น obsidian แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องทำสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่มี fall damage ดังนั้นเป็นจุดได้เปรียบของตรงนี้มากนะฮะอู้หูเอางั้นก็บุกเข้าไปเลย ฮ่าฮ่า ไฮ เล่นอะไรครับ เยี่ยมครับโอเค อย่านะ ตรงไหนครับเนี่ย อย่าอย่าอย่าใจร่มๆใจร่มๆ <laughs> ตอนสู้รู้สึกกระตุกนะเนี่ย เอ้ยจะโอ้โหเล่นแรงเล่นแรงของแรงอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว เย้โอเค เอาละครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะคิวเขาได้หรือเปล่านะครับ ไปครับเล่นเขาครับปุ๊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 บเย้ ได้หนึ่งคิวแล้วครับท่านผู้ชมอู้เดี๋ยวนะเหลือแค่ฐานเขียวเหรอฐานเหลืองไปไหนหมดแล้วอะ โอเคครับไม่เป็นไรครับยังไงก็เหลือแค่ฐานเขียวแล้วนะครับ เขาบุกหาเขาเลยครับปิด game ปิด game ฮัลโหล ฮะ what the fuck สีเขียวหาย หายไปไหนอะ เฮ้ย คนหายตัวได้ผมว่าไม่เคยเห็นนะ เออไม่ไม่ไม่ตรงนี้ช็อปนะ น่าจะมีตัวเข็มทิศปะ มีหน่อยสิ <laughs> ไม่มีเข็มทิศไปหาคนเลยเหรอครับ อือหือ ไม่มีจริงด้วย แล้วผมจะตามหาคนยังไงวะเนี่ย <coughs> ไม่ไม่แน่เขาอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้ครับลองวิ่งไปดูตามซอกตรงนี้ดีกว่า แต่เมื่อกี้ล่าสุดเขาก็มีกันอยู่แค่สองคนปะนะครับผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่แต่แต่เช็คไว้ก่อนนะฮะเช็คไว้ก่อนเพื่อความแน่ใจ ว่าเขาไม่ได้หลบซ่อนบริเวณนี้นะ <laughs> เดี๋ยว โดนเกิน <laughs> โอ้จบเลย เฮ้ยนี่อนาถเกินไปนะครับบางที แม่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  อนาถแบบไม่มีบรรยาเป็นยังซะด้วยเราแม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะฮะแลกใหม่ได้นะฮะ ของเอาแค่นี้ก็พอเพราะว่าเราเราไม่ต้องเสียของแบบแพงอย่าง โอ้ยเดี๋ยวทำไมแหลกครับไม่ต้องเสียของแพงอย่างที่ขุดแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นแล้ว แล้วก็อู้เดี๋ยวดูดูดูขออันนึง อ่า เราเปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบดีกว่าดาบนี้ไม่เอานะดู normal เกินไป แล้วก็บล็อกมาเยอะๆเลยนะฮะ Hello โอเคต้องรีใหม่นะอาจจะมีบั๊กๆอยู่นิดหน่อยนะครับหรือแหลกก็ไม่รู้นะฮะ แล้วแต่เรียกกันเลยนะครับโอเคแล้วที่เหลือก็เป็น fireball ดีกว่า เมื่อกี้ผมโดน fireball จนเกือบ dead นะเนี่ย ดีถ้าไม่มีไอ้บล็อกเขียววางรองอยู่ด้านล่างเนี่ยผมจบเฮแล้วนะ แต่พอดีมีบล็อกอยู่ด้านล่างพอดีนะครับ ปัญหาคือพี่เขียวเขาอยู่ไหนครับ อยู่ตรงกลางหรือเปล่าผมรู้สึกทางตรงทางทางตรงเขียวเขียวตรงกลางขาดครับ โอเคเอายังไงก็แล้วแต่นะครับเราลองไปหาเขาเลยดีกว่านะครับแฮ่ เอ้าเพื่อนมาเก็บเหรอไม่บุกเหรออ่ะผมบุกเองก็ได้ครับ อืมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะบุกกันเลยดีกว่านะ <laughs> ผมไม่ใช่บุกสายแบบชิวๆนะแต่สายโคตรชิวตื่นดึงมองมองมองเมื่อมองท้องฟ้าไม่เห็นอะไรเลย โอ้พังทางตัวเองเหรอเป็นไปได้ยาก สีเขียวพังทางตัวเองเนี่ยนะครับ เฮ้ยแต่ผม <laughs> ผมไม่รู้นะว่าตอนแรกนี่ทางมันพังอยู่แล้วหรือว่าเขาเพิ่งมาพังนะฮะเพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรู อ่านั่นไง Hello โอ้ เย่ นี่เหรอครับ Master Ball โอ้โหสวยสวยนะฮะ จี จี โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยครับถ้ายูแชร์ตรงนี้สวัสดีครับ Goodbye อืม โอ้ยมีมีร่างวิญญาณอยู่ด้านหลังเนี่ย โอเคครับไปครับ